สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกๆคนมาทำการลงทะเบียนจองคิว ใน System Point ครั้งที่ สิบ นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะสอนเกี่ยวกับการลงทะเบียนจองคิวที่ แทบจะบอกเลย ว่าเป็นการจับมือทำนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนจองคิวนะครับ สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ทาง กระทรวงแรงงานเปิดให้ลงทะเบียนจองคิว คือวันนี้คือวันที่ สิบห้า นะครับ เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไป เว็บของกรมการจัดหางานที่เราเข้าไปลงทะเบียนเอาไว้นะครับ จากนั้นให้เรากรอก username และ password เดิมที่เราเข้าไปใช้งาน นะฮะ ในหน้านี้นะครับ ให้เรากดที่คำว่าเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ <coughs> จากนั้นให้รอสักครู่ครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะได้ได้เห็นแบบสำรวจนะครับ ให้เรากดข้ามไปเลยนะ โดยกดที่คำว่าเตือนภายหลังนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะฮะ จากนั้นเราก็จะเห็นข้อมูลของเราที่ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้คือข้อมูลจริงๆของทางพี่เปรมนะครับ ยกตัวอย่างวันเดือนปีเกิดเท่านั้นเองนะครับ วันเดือนปีเกิดอของพี่เปรม สี่สิบ กว่าแล้วนะครับ อันนี้เอามาทำเป็นข้อมูลเพื่อสอนให้ทุกๆคน ได้ลงทะเบียนจองคิวกันแบบง่ายๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรามองด้านบนขวาของเมนูบาร์บนนะครับ ด้านบนขวาที่เป็นรูปกลมๆตามเมาส์นี่ครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ ให้ทำการเลือกบรรทัดที่เขียนว่า สมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่ง จากนั้นคลิกหนึ่งครั้งครับ <coughs> ในที่นี้เราจะเห็นมีข้อหนึ่งกับข้อสองนะครับ ให้เลือกที่ข้อหนึ่งนะครับ จากนั้นคลิกที่คำว่า สมัครใหม่ อ่านรายละเอียดด้านบนนะครับ แล้วกดคำว่า โอเค จากนั้นนะครับให้เราดูรายละเอียด ที่เรากรอกไว้ นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่บรรทัดที่เขียนว่าข้อมูลสถานภาพ นะครับ สำหรับใครที่โสดสมรสไม่หย่าให้กรอกข้อมูลตามจริงไปเลยนะครับ ในกรณีนี้พี่เปรมจะยกตัวอย่างให้นะครับ สมมุติว่าเป็นโสดนะครับ ประเภทนะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้งนะฮะปุ๊บมันจะขึ้น default ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ เพราะว่า System Point ครั้งที่ สิบ นี้มีประกาศออกมาประเภทเดียวนะครับ ก็คือเกษตรกรรม slash ปศุสัตว์นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ จากนั้น ประเภทงานก็จะขึ้นมาให้เราโดยอัตโนมัติ จากนั้นนะครับ ทบทวนเรื่องของวุฒิการศึกษาอ่ามันจะมันจะเด้งขึ้นอ่า refresh หน้านะฮะอันเมื่อกี้มันเด้งขึ้น refresh หน้า อ่า อ่าเลื่อนลงมาใหม่นะครับ เมื่อกี้เราอยู่ที่ประเภทนะครับ จากนั้นทบทวนเรื่องของวุฒิการศึกษาให้เรียบร้อยนะครับ อ่าฮะ จากนั้นไปที่ข้อมูล การไปทำงาน คลิกไม่เคยนะครับ แล้วก็ข้อมูลการกระทำผิดกฎหมายตรงนี้คลิกไม่เคยนะครับ ไปข้อที่ข้อมูลสายตาต่อนะครับ ข้อมูลสายตานะครับ สังเกตว่าอันไหนที่เป็นดอกจันสีแดงแบบนี้นะครับ เราต้องระบุนะฮะ ข้อมูลสายตา สายตาปกตินะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นให้ยืนยันนะครับว่าเราไม่มีภาวะตาบอดสีนะครับ ที่ checkbox สี่เหลี่ยมตรงนี้ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ข้อมูลผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉินนะครับ มันจะดึงข้อมูล default ขึ้นมาให้เราที่กรอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลือกศูนย์รับสมัครนะฮะ มันจะมี dropdown ให้อยู่ คลิกหนึ่งครั้ง ในที่นี้ System Point ครั้งที่ สิบ เนี่ย เปิดศูนย์เดียวก็คือกรุงเทพมหานคร ทำการเลือก หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้น เราจะเห็นวันที่ต้องการดำเนินเรื่องเนี่ย คลิกหนึ่ง หนึ่งครั้งลงมาจะมีวันที่สมัคร ปีนี้มีการเปิดรับสมัคร ห้า วันนะครับ ให้เราทำการเลือกวันที่เรา สะดวกที่สุดนะครับ ในที่นี้พี่เปรมยกตัวอย่าง เลือกวันที่ ยี่สิบหก นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ให้สังเกตนะครับ ให้สังเกตนะฮะ บรรทัดสุดท้ายเอกสารแนบนะครับ <coughs> สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ให้กรอกข้อหนึ่งไปก่อนนะครับ รูปในเว็บไซต์ไม่จำเป็นต้องรูปที่เป็นมีฉากหลังก่อนก็ได้นะครับ รูปที่มีฉากหลังให้เราเตรียมเอาไว้แนบกับเอกสารที่ประกอบวันสมัครนะครับ ส่วนรูปในเว็บไซต์เป็นเอกสารที่เป็นรูปที่มันดูดีไปก่อนนะครับ จากนั้น เราจะแนบรูปโดยการคลิกที่คำว่าแนบไฟล์ คลิกหนึ่งครั้ง นะครับ พี่เปรมเอารูปนี้ นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะได้รูปแนบไฟล์มาละ ทำการกดคลิกที่คำว่ายอมรับข้อตกลงนะครับ ยอมรับตามข้อกำหนด คลิกที่ checkbox ตรงนี้นะครับ จากนั้นครับให้คลิกคำว่าส่งเรื่อง รอสักครู่ครับ จากนั้นนะครับ เราให้ดูรายละเอียดการสมัคร ให้เรียบร้อยนะฮะ อันดับแรกนะครับ สังเกตแท็บบาร์ด้านบนที่เป็นสีเขียวนะครับ ดำเนินการเรียบร้อยนะฮะ เรื่องการสมัคร ทดสอบภาษาเกาหลีและทักษะทำงาน Point System ครั้งที่ สิบ นะฮะ เลขที่สมัครผู้สมัคร วันจันทร์ที่ สิบห้า อันนี้คือวันที่เราสมัครคือวันนี้นะครับ หมายเลขผู้สมัครนี่ยังไม่มีนะ ศูนย์รับสมัครคือกรุงเทพนะครับ ลำดับคิวของพี่เปรมก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะ ลำดับคิวนี้ให้จำดีๆนะครับ แล้วก็วันที่เราสมัครเนี่ยให้จำดีๆนะครับ นะครับ แล้วก็เวลานะครับต้องตรงตามนี้ด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ให้จำนะครับ ลำดับคิว วันสมัครและเวลาให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้น ทบทวนข้อมูลทั่วไปของเรานะครับ ให้เรียบร้อยนะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ทบทวนทุกอย่างให้เรียบร้อยนะ จากนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เราจะแคปหน้านี้ไว้ก็ได้นะครับ หรือทำการปริ้นแบบฟอร์มก็ได้ ในที่นี้นะครับ ใครจะเซฟปริ้นเป็น พี ดี เอฟ หรือ JPEG หรือสั่งปริ้นเป็นทันออกปรินเตอร์ก็ได้เช่นกัน เท่านี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เรียบร้อยนะครับ สังเกตนะครับ ข้อมูลที่เรียบร้อยจะต้องมีบาร์บนสีเขียวเขียนว่าดำเนินการเรียบร้อยนะครับ หากใครทำตามนี้แล้วยังติดปัญหา หรือติดในส่วนต่างๆที่ยังสามารถ ลงทะเบียนไม่ได้นะครับ แนะนำให้ติดต่อ โรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโกโกโคเรียรังสิตนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ นะครับ นี่เป็นเบอร์สายตรงนะครับ นะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หรือ นะครับ แอด Line โรงเรียนเป็นเพื่อน คือนะครับ เข้าไปที่ Line ในช่องเพิ่มเพื่อน พิมพ์เข้าไปว่า at sign ตัว A กลมๆนะครับ at sign โกโกโคเรีย เก้าเก้า อ่า เดี๋ยวพี่เบมสะกดให้นะครับ ในช่องเพิ่มเพื่อนนะครับ พิมพ์ไปว่าตัว A นะครับ G O G O K O R E A เก้าเก้า at โกโกโคเรีย เก้าเก้า ครับ เดี๋ยวเราจะมาดู หน้าแบบฟอร์มกันว่าเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ คลิกที่คำว่า print แบบฟอร์ม มันก็จะ preview หน้าที่เป็นหน้าเอกสารขึ้นมาให้เรานะครับ หน้านี้ใครจะปริ้นเก็บไว้หรือเซฟเป็น พี ดี เอฟ เก็บไว้ในมือถือก็ได้เช่นกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนจองคิวใน System Point ครั้งที่ สิบ นี้ ขอให้ทุกคนโชคดีสอบผ่านกันทุกคน ขอให้ได้คะแนนเยอะๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากที่จะไปทำงานยังประเทศเกาหลีใต้ แนะนำนะครับ โรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโกโกโคเรียรังสิตอยู่ข้างเซียรังสิตเรานี่เองครับ ขอขอบคุณและก็ขอให้ทุกคนสอบผ่าน สวัสดีครับ